เอาละครับครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมากับ MeenKub อีกแล้วสำหรับ Soul Huntress นะครับ ในวันนี้นะครับผมไปทำการฟาร์มมาเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับจะถึงเลเวล สิบหก แล้วเพื่อเป็นการไม่ประมาทเหมือนตาที่แล้ว ซึ่งครับผมอยากจะอัปเกรดเป็นตัวของ Lasting Cinder มากนะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวมงกุฎนะครับหรือว่าตัว Crown of Cinder ของเราเนี่ยจะมีความสามารถที่นานมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งผมชอบมากๆเลย แต่ว่าตอนนี้ครับมันต้องใช้ soul ถึง ห้าพัน ในการอัปเกรด ซึ่งผมยังมีไม่ถึงครับผมอ่า สำหรับตัวส่วนตัวละครนะครับที่ผมอัพมาได้ตัวประมาณนี้ครับดาบเนี่ยใช้เลเวล สิบสาม อยู่นะครับณปัจจุบันนี้นะครับซึ่ง rune ก็อันเดิมเลยครับเป็นดูดเลือดเลเวลสามนะครับแล้วก็ธนูเนี่ยผมได้เวล สิบสาม มาแล้วก็เสื้อเกราะผมเป็นเวล สิบห้า เรียบร้อยนะครับใส่ rune ที่เป็นอ่า rune ที่เพิ่มเลือดนะครับแล้วก็เป็น rune ที่เพิ่ม movement speed นะครับซึ่งทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยดีมากนะครับที่แรกเนี่ยผมลังเลว่าจะเปลี่ยนระหว่างเกราะเลเวลสิบของเราหรือเปล่าหรือ Reduce Dash Cooldown นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอะไรที่ดีมากนะ skill นี้ผมว่าแต่ว่าพอมาลองใส่อันนี้แล้วก็ลองใช้เป็นตัวของ movement speed ทำให้ผมรู้ว่าการที่ใส่ movement speed ทำให้เราเนี่ยมีความสามารถในการที่จะเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่ได้มากยิ่งขึ้นนะครับโอเคโอเคโอเคนะฮะ ซึ่งการเคลื่อนไหวได้มากยิ่งขึ้นทำให้ผมแบบเดินหลบหลีกอะไรมากง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ <coughs> แล้วก็ไปฟาร์มด่านแต่ละด่านมานี่เคลียร์หลายอันเพิ่มมากยิ่งขึ้นเลยนะครับเป็นการเก็บเวลเก็บอะไรนะครับเพื่อที่จะมาต่อกรกับด่าน White Shallow White Hollow นะครับจากรอบที่แล้วที่เราพ่ายแพ้ไปนะฮะเราเวลสิบหกแล้วผมว่าเราผ่านได้อย่างง่ายดายแน่นอนนะครับอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปที่ White Hollow กันเลย ครับโอเคมาครับเปิดมาเหมือนเดิมครับ stun แล้วก็พิษนะฮะท่านี้นี่เป็นท่าที่ผมว่าหากินได้ดีที่สุดแล้วครับผมไม่แน่ใจว่ามี skill ไหนที่แบบว่าสามารถใช้แล้วดีขึ้นมากกว่านี้ไหมนะฮะสามารถบอกผมได้นะครับมาลุยกันเลยดีกว่าตั้งสมาธิสติและปัญญาฟันฟันฟัน ช่วงนี้จะมีลงคลิปสลับกันไปสลับกันมานะครับระหว่างโรนินและซามูไรนะครับแล้วก็ตัวของอ่า Shadow Huntress แล้วก็จะมีอันที่ผมดองไว้มานานมากเลยนะครับสำหรับเนื้อเรื่องเกม Eteria Restart นะครับใครยังไม่เคยดูลองเข้าไปกดดูได้แล้วคอมเมนต์กันได้นะครับว่าอยากให้พี่ตัดต่อแบบไหนอยากให้ผมทำยังไงนะครับบอกได้เลยนะครับถ้าผมทำไหวผมจะทำแน่นอนครับโอเคนะมาลุยต่อดีกว่านะครับโปรโมทคลิปพอละ <laughs> โอเคมาเริ่มกันเลยนะฮะลูกตามา นี่ครับจังหวะนี้เราต้องฟันระยะไกลอืมเคลียร์ก่อนนะครับสังเกตว่า movement speed เนี่ยทำให้ผมสามารถเดินเข้าเดินออกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ตอนนี้คือกูจะตายแล้วนะฮะบอกว่าไม่ประมาทนะ part นี้จะไม่ประมาทใช่ไหม มาไม่ประมาทจริงไม่ประมาทจริงนะฮะเมื่อกี้เป็นแบบเราพูดไปเรื่อยอยู่ไงนะฮะสติมันก็เลยไม่ค่อยมีนะฮะแต่ตานี้นี่ผมไปฟาร์มไปฝึกมาเยอะอยู่นะนะฮะเอาประสบการณ์จากโรนินหรือลาสมุไรมานะครับเข้าเข้าออกครับ <laughs> อุ้ยชิบหายแล้วโอเคถอยก่อนถอยก่อน นี่ครับเราลากเป็นวงได้แล้วเรา dash ออกครับเพื่อเป็นการที่เราจะได้เปรียบเสร็จปุ๊บครับเราเปิดดาวอ่า Crown of Cinder ไว้เลยแล้วเราก็ไปเข้า stun วงพิษสวยครับเคลียร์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 ถอยมันจะตีมันจะตี ให้มาตีทีนึงถอยปุ๊บปุ๊บถอยอืมผมเล่นเป็นละ เกมนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับตัวมอนพวกนี้เนี่ยเราไม่ได้ตายเลยครับพอเราเจอพวกเขาเนี่ยเราไม่ได้ตายเพราะพวกนี้หรอกเราจะตายเพราะตัวระเบิดซึ่งตัวระเบิดมันอันตรายมากนะฮะ ไม่ยิงธนูไป damage ยี่สิบสองลบปึ๊บนี่เฮ้ย เฮ้ยอาจจะเป็นการความคิดที่ผิดพลาดนะฮะเดินมาทางนี้เฮ้ยติดคืออืมหลบได้นะนี่พี่มีประสบการณ์มาแล้วน้องการติดคือที่ทำให้พี่รู้สึกตัวได้ไวขึ้นนะฮะฟันฟันฟันสวยถอย ยิงอุ้ยไม่โดนตัวนี้ซะงั้น ฟันชะงักไปดี มาโอเคสวยถอย dash สวยงามครับไปเก็บ soul ก่อนนะครับเข้าไปตีแล้วก็วนกลับครับวนออกวนหลอกอุ้ยโดนนิดนึง stun วงพิษสวยครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์จ้าสวยงามครับ อ้าวเหลือตัวไหนอีกอะตัวสุดท้ายอะมา ยอมแกโดนไม่โดนโดนแกตีง่ายๆหรอกเฟ้ยในตานี้มาแบบไม่มีความประมาทใดทั้งสิ้นนะฮะถึงตอนเริ่มจะประมาท <laughs> มาถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนอย่าเข้าไปบวกตรงๆครับท่องเอาไว้อย่าเข้าไปบวกตรงๆ stun ก่อนแล้วก็ตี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 ตานี้นี่เก็บประสบการณ์มาอย่างดีเยี่ยมนะฮะ เรียกได้ว่าฟาร์มหลายด่านมาจนเริ่มจับทางการเดินการเคลื่อนไหวได้แล้วนะฮะ แหมอืมมาเข้ามาเลยอุ้ยโหผมบอกไปว่าจับทางได้ จับได้ทางไหนเนี่ยอืมหลบสวยครับ stun ตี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 สวยครับมา เข้ามาเลยเข้ามาเลยอ้อหือมา ไอตัว buff สองตัวตายซะย่าย่าสวยงามครับ dash ออกก่อนครับจังหวะนี้ วงมาปุ๊บ stun ไกลครับพิษใส่ปุ๊บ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 หือ step นี้ไม่มีใครเทียนนะฮะไม่คีไม่ <laughs> ไม่มีใครเทียบเทียนนะฮะ เฮ้ยสวยงาม ดีมา dash สวยครับฆ่าตัวนี้ไม่ตายฟันทีสวยมาเคลียร์ตัวนี้ ปุ๊บ stun วงพิษอืมอืมเข้ามาเฮ้ยโดน stun อยู่ตีตีดูดเลือดฟรีดูดเลือดฟรีถอยสวยอืมนี่ครับ <coughs> นี่เป็นผลจากการที่ผมใส่ movement speed เข้ามาด้วยนะผมว่ามันทำการให้แบบว่าผมเนี่ยสามารถเคลื่อนที่หรือสามารถเดินได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเลยนะครับผมบอกเลยว่ามัน control ตัวละครได้ง่ายขึ้นเยอะนะฮะการใส่นะครับใครที่เล่นเกมนี้แล้วก็แบบอยากลองใส่ดูลองใส่ movement speed ก็ได้นะครับมันช่วยในการที่คุณจะสามารถหลบ skill monster ต่างๆได้เยอะมากเลยนะสำหรับตัวผมผมบอกเลยอุ้ยเยอะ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 ไอพวกไอพวกนั้นไอพวกนั้นไอพวกตัวระเบิดครับเราต้องระวังระวังตัวระเบิดเป็นที่พึ่งครับพูดเลยระวังอย่างแรงด้วยนะฮะมองมันดีๆนะฮะ <coughs> เว้อ ไอ้นิสัย dash ผิดทางนี่ยังยังยังติดอยู่นะยังมีติดอยู่ในหัวเล็กน้อย ถึงปานกลาง มาเอาใหม่ stun แล้วพิษครับเคลียร์มอนตรงนี้ก่อนอย่าให้มันไปขัดขวางเราเพราะตรงนู้นตัวระเบิดเยอะเราจำได้นะตายบ่อย <laughs> เข้ามาเด้ ยิงเลยยิงอุ้ยถอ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 ยอย่าไปบวกอย่าไปบวกครับถ้าตัวระเบิดเข้าเราอย่าเพิ่งเข้าครับ โอเค นอกจากเรามี stun ครับ stun มันเราฆ่ามันได้ก็จัดไป ย่าโอเคครับ เฮ้ยใกล้ไป โดนไหมวะโอเคไม่โดนสวยสวยสวยมันแรงมากนะครับบางทีคือทีเดียวตายอ่ะคือถ้าเลือดคุณน้อยเนี่ยทีเดียวตายได้เลยนะฮะผมว่าคนที่เล่นเกมนี้อาจจะตายกับตัวละครตัวนี้มาเยอะเหมือนกันนะ หรือว่าทุกคนไม่ตายเลยนะครับคอมเมนต์ให้ด้านล่างหน่อยครับ ย่าย่าย่าสวยเฮ้ยเฮ้อหลบไม่ทันโอเคหลบชะงักได้ฟันฟัน ยิงนู ยิงนู เล่นยิงนู ฟัน สวย ใน drop ครับ lifesteal rune อุ้ยน่าจะอัพเป็นขั้นวิน่าจะอัพอีกได้ปะเนี่ย แต่คือแบบการตี rune อ่ะผมกลัว rune หายมากเลยนะครับ ถ้าเราตีไม่สำเร็จ rune จะหายและกลายเป็น clover ซึ่ง clover ทำอะไรได้นะครับรบกวนคอมเมนต์ด้านล่างผมหน่อยนะ ผมไม่รู้ผมหาไม่เจอ <laughs> นะครับเดี๋ยวผมลองมาศึกษากันด้วยก็ได้นะ แต่ว่าถ้าใครรู้บอกผมด้านล่างหน่อยนะครับ stun ไปวงพิษหนึ่งสองสามปึ๊บหลบไม่ทันโดนพิษไม่เป็นไรฮะ อืมเฮ้ยหลบนี่ไม่ยอมโดน damage ง่ายๆหรอกนะฮะ เรามีประสบการณ์บ้างแล้ว เราต้องเล่นได้บ้างแล้วเฮ้ยนะยิงลูกตาใช่ไหมยิงลูกตาใช่ไหมมาดิวงพิษ stun หนึ่งทีครับปาดรัวๆโอ้โหจังหวะนี้นี่ว่าตายเป็นกองนะฮะนึกว่าร่วงเป็นแมลงอื นี่ นี่โอเคหลบหลบหลบ นี่นี่สวยครับจังหวะนี้ ตีไปหลบมาหนึ่งทีครับ stun เข้าวุบฟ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 ุบอือนี่อืมแกพลาดแล้วนี่มันแมงเม่าบินเข้ากองไฟที่ชาร์จนี่ยกเว้นตัวระเบิดนะมึงอย่าวิ่งเข้ากูพอ นะครับ โอเคต่อไปลูกตาเรามายิงกันโอเคเข้าไปจ้าจ้าจ้าถอยถอยถอยมีตัวใหญ่มาถอยถอยถอย stun วงพิษสวย Cinder มาปั๊บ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 อือสวยงามอลังการโอ้ ตีตีตีถอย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 มีตัวใหญ่มามีตัวใหญ่มามันตีแรงครับอย่าไปยุ่งกับมันอย่ายุ่งกับมันอย่ายุ่งกับมันเยอะ เฮือสวยอุ๊ยตัวไกลยิงมาครับไม่เป็นไร ว่าเราเข้าไปครับตอนนี้ลงเข้ามากลางดงเลยครับ stun หนึ่งทีเคลียร์ตัวพวกนี้ก่อนเคลียร์พวกนี้ก่อนโอเคเข้าไปตาตาตาฟันตาตาต่อตาฟันต่อฟันนี้โอเค นะครับผม ไหนอยู่ไหนอุ้ยโอ้โหแม่งแอบอยู่ตรงนี้แต่ถ้าลงไปมอนจะเกิดไหมเนี่ย โอเคมอนจะไม่เกิดครับรอ skill cooldown เล็กน้อยถึงปานกลางมา Cloud Cinder เปิดแล้วเจ้านี้ stun มาหนึ่งทีครับปาดปาดเอาตัวใหญ่ก่อนตัวใหญ่ก่อนตัวใหญ่ก่อนจริงๆไม่ใช่เอาตัวใหญ่ก่อนแล้วครับมันล็อกตัวนี้อิเฮือย่อย่อสวยครับถอยมาเจ้านี้ครับ Cloud of Cinder ได้ยังได้อยู่ยิงยิงเคลียร์ยิงเคลียร์ยิงเคลียร์ระยะไกลนะครับใช้ธนูไปเลยนะฮะไม่ต้องคิดมากนะฮะว่าถ้าลูกธนูจะเสียเดี๋ยวมันก็ drop ถ้าไม่มีแล้วก็ adapt กับบอสหน้างานเอานะฮะ ธนูนี่ช่วยตีบอสได้อย่างดีมากเลยนะผมว่า จ้อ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 สวยครับอืมอืมโอ้ยวงใหญ่มาวงใหญ่มาจังหวะนี้เดินหนีครับเดินหนีขึ้นขึ้น Cloud Cinder เปิดครับ stun วงมาครับจังหวะนี้พิษจ้อจ้อย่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 าสวยย่าย่าสวยครับจังหวะนี้โอ้เฮ้ยเฮ้ยติด bug หรือเปล่าโอ้โหอันตรายอันตรายอันตรายนะฮะยิงนู ยิงนูปึ๊บฟันนกไปปึ๊บนกที่ไหนค้างคาวกี่ part ละค้างคาวกับนกหืมหืมหืมโดนซะจังหวะนี้นะฮะโอเคด้านล่างยังเป็นพวกลูกตานะครับเข้าไปประชิดเลยพวกลูกตาอันอันอันเดียวนะฮะแต่ลูกตาสามก้อนยังประชิดดีครับอืม ประชิดนานไม่ดีนะฮะ ย่อย่ออุ้ยฟันเลยนี่เฟยรันโดน stun ฟรี stun ฟรีๆเลยนะฮะกดฟรี กดพลาดกดพลาดกดพลาดไม่เป็นไรรอ cooldown ก่อนเดี๋ยวยิงเคลียร์ ยิงเคลียร์ปึ๊บ ไอ้กล่องไม้นี่ทำตายได้หลายรอบมากนะฮะความรู้สึกกับกล่องไม้นี่คือแบบ นี่นี่นี่โดนไหมโดนไหมง้างดาบมาอุ้ยอย่าประมาทอย่าประมาทเราท่องมาแล้วว่าตานี้เราจะไม่โชว์ประมาทให้ท่านผู้ชมดูนะฮะเราไปฝึกมาแล้วเราต้องโชว์การฝึกให้ท่านผู้ชมดูนี่นะครับยิงนูยิงนูยิงนูเขาซินเดอร์เปิดตีถอยปึ๊บหลบได้สวยจุ๊บจุ๊บโอ้ยนี่ยิงเออยิงทำไมยิงเหรอสวยครับ โอเค บอสยังเฮ้ย โอ้โห เล่นระยะประชิดเลยนะระยะประชิดเลยนะประชิดขนาดนี้ตายได้นะบอกก่อนนะตายนะ <laughs> ยิงกูเคลียร์จากระยะไกลเลยกัน ไม่ประมาทไม่ประมาทนี่หนทางความประมาทนะฮะ นี่นี่ไม่สวยครับตานี้มาแบบว่าไม่ประมาทจริงจังมากนะฮะพยายามมองพยายามเล็งทุกอย่างที่มี โอ้สวยละ ไอ้แมงมุม แมงมุมนี่ถ้าเป็นไปได้ครับไม่ควรเล่นระยะไกลกับมันถ้าคุณหลบได้เล่นระยะไกลได้แต่เข้าไปใกล้มันจะตีใกล้นะครับมันจะไม่มีการสตันเกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากแต่ว่าพยายามอย่าโดนช่วงที่มันอยู่ในช่วงชุลมุนนะครับเพราะไอ้ตัวระเบิดมันจะทำการละสังขารมาฆ่าคุณได้นะ <laughs> วิ่งมาแบบไม่กลัวสังขารตัวเองเลยนะปึ๊บหลบได้นะไอเวนนี่ผมฝึกมาแล้วนะฮะพูดเลยว่าฟาร์มมาหลายตาอยู่นะกว่าจะเวลนี้อุ๊ย อะไรอะ ตาที่เราเจอบอสหรือยังนะผมลืมละ <laughs> ความจำสั้นระดับปะทองอืมอืมอืมสวยงามครับตี โอเค มาแล้ว เรดไบเดอร์อาซาเซลเฮ้ยชื่อคุ้นๆเจอยังวะเดี๋ยวลองดูตัวก่อนอาซาเซนนะอาซาเซลใช่ไหม อืมอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้มันเราเคลียร์มอนข้างนอกก่อนมา อาซาเซลอยู่ไหนฮะเรดนี่อะไร มันไงเรดใช่ใช่เรดมัน ผมผมนึกไม่ออกอ่ะมันแปลไม่ออกแต่ว่าผมรู้มันคืออะไรอ๋อเคยเจอแล้วภาคที่ภาคที่เราเจอแกแล้วสินะเฮ้ยไม่เราเคยเจอมันในด่านแรกๆนี่ใช่ไหมครับรู้สึกได้นะรู้สึกได้ว่าคุณคุ้นหน้าแกอยู่นะจำไม่ได้ว่าเจอกันตอนไหนนะ ยิงนูไปก่อนยิงนูอุ้ยหมดละ มันจะมันจะใช้ skill อุ้ยมันเสกลูกน้องได้งั้นเราตันครับวันนี้วงตันตันน้องอืมอืมอืมมันจะเสกเออสวยตีน้องตีน้องตีน้องข้างคาวเออสวยเล็งดีๆเล็งดีๆรีเด้งๆนะครับรีเด้งๆเฮ้ยมึงเข้าหินน่ะอ้อโหโคตรแรงเลยครับเจ้านี้ย่อย่อสวยครับอันนี้ตีใกล้ได้ไม่โดน damage ถูกไหมเฮ้ยงั้นก็ชิวเลยสิวๆเฮ้ยวงพิษเฮ้ยตายนะอย่างนี้ตายนะเคลียร์เองได้นะนี่เล่นแบบประมาทเลยเฮ้ยโอ้โหชี ความประมาทฮะ กูถอยก่อน <laughs> หรือว่าจบบอสเราจะ end game ได้เลยนะที่ไหนมีมอนอยู่นะฮะ ฮึช อ่าอย่าอย่าพี่ไม่ประมาทน้องพี่ไม่ประมาทนะเอาซินเดอร์ stun ไว้ปุ๊บย่อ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 สวยครับสวยครับดีมากตัวนี้นะครับย่อย่อสวย โอเคตีตีสวยงามครับโอเคตัวนี้ว่ามอนกลุ่มน้อยนะถ้ามอนกลุ่มน้อยผมว่าเรารอลาก skill ทีเดียวเราจะได้ไม่เสียความประมาทในตรงนี้ไปนะปุ๊บปุ๊บอือหืออือหืออือย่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 อสวยโอ้ shit นะถอยลบลบลบอืมสวยแดดลงแดดลง เราจะไม่เล่นกับพื้นที่ที่มันได้เปรียบเราจะไม่เล่นพื้นที่ที่เราได้เปรียบนะครับรอ skill มาตัวนี้ลากมอนมา stun ไปหนึ่งที่ป้าบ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 ฟับฟับสวยถอยก่อนเฮ้ยถอยไปแดดเข้าซะงั้นนะฮะ <laughs> โอเค เรียกว่านี่ไงนี่ไง โดนไหมอ่ะโดนไหมโอ้โดนอืมย่อย่อย่อตรงนู้นมีตัวตรงนู้นมีตัวเอาตัวใหญ่ก่อนปึ๊บ แดกเข้าไปสิลูกเออสวยอือลบ ตายได้แล้วไม่กูจะตีตัวนู้นเออนั่นแหละขาวซินเนอร์ stun ไปฮึบย่อย่อย่อสวยครับเฮ้ยถอยฮึบชุบตัวเล็กถอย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 ไม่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 เป็นอย่างนี้ไม่เป็นอย่างนี้คิดดีๆคิดดีๆจะเข้ายังไงคิดดีๆอิสฮิสเฮือสวยฮึบโอเคเคลียร์มันก่อนเคลียร์มันทีละตัวนี่แหละตีมา ลบสวยเข้าจ้อจ้อฮึบย่อย่อสวยเฮ้ยถอยอืมเกือบเกือบแล้วโอเคทีนี้เราจะสามารถจัดการกับมันได้ง่ายที่สุดนะครับเข้าไปแดกเข้าไปกลางวงแล้วก็ stun หนึ่งทีครับโดนโดนมีพวกโดนบ้างแหละอืมสวยตาสามตาสามเฮ้ยอย่าอย่าตาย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 ถอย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 อย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาท ตามันแยกมาแล้วมันยิงแรงครับคือมันยิงหลายดอกครับมันก็เลยแรง เคลียร์พวกตัวเล็กตัวน้อยก่อนมา ตาแกแล้วเฮ้ยถือว่าชนะแล้วเหรอ กูจะตายตอนกูชนะนะนะ ไม่มีทางนี่ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมสำหรับด่าน อะไรสักอย่าง <laughs> ผมก็เคลียร์แล้วเรียบร้อยนะฮะ โอเคโอเคนะครับสำหรับด่าน White Hollow ก็เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราลองไป survey กับด่าน Evershade Crack กันดีกว่าอืม